สวัสดีครับ ผมนายณรงค์กิติวงศ์ตระกูล ผู้อำนวยการโรงเรียนศรีราชา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สิบแปด ทางโรงเรียนได้มีการดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของการแพร่ระบาด ของโควิด สิบเก้า ซึ่งมาตรการต่างๆนั้นโรงเรียนได้ดำเนินการตั้งแต่ในช่วงของการปิดเทอม โดยโรงเรียนได้ดำเนินการในเรื่องของการดูแลอาคารสถานที่สำหรับที่จะเตรียมพร้อมที่จะต้อนรับเด็กนักเรียนทุกคน ซึ่งจะมีเรื่องของการ พ่นยาฉีดยาฆ่าเชื้อ ซึ่งได้รับการอนุเคราะห์จากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ แล้วก็ ทาง กระทรวงสาธารณสุขนะที่ให้ความอนุเคราะห์ก่อนที่จะ เปิดภาคเรียนนะครับ ในส่วน ในขณะที่เด็ก มาเรียนเราได้มีการเตรียมความพร้อม ดังนี้นะตั้งแต่ปากทางนั้นเราก็ได้ดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของการคัดกรอง โดยมีการให้เด็กยืนเข้าแถวในระยะห่าง นะตามระเบียบของกระทรวงสาธารณสุขก็คืออย่างน้อย หนึ่ง เมตรนะครับ ในส่วนนี้แล้วก็จะมีน้ำยาเกี่ยวกับในเรื่องของเจลการล้างมือ แล้วก็มีการตรวจวัดไข้ นะซึ่งเป็นไปตามระบบมาตรฐาน ในการที่จะดูแลเด็กนะครับในส่วนเด็กที่มีปัญหาในเรื่องของ การเป็นไข้หรือ ในเรื่องวัดอุณหภูมิแล้ว สูง สามสิบเจ็ดจุดห้า องศา ทางโรงเรียนก็จะมีการบริการพักคอย จนกว่าจะแน่ใจว่าเด็กมีปัญหาในเรื่องของ การเป็นไข้ แล้วก็จะส่งต่อไปที่โรงพยาบาลและประสานกับทางผู้ปกครองนะครับ อันนี้ทางโรงเรียนก็ดำเนินการเมื่อเสร็จตรงนี้แล้วนะครับ ทางโรงเรียนก็จะนำเด็กเข้าสู่ในเรื่องของเข้าแถวหน้าเสาธงก็จะมีระยะห่างนะครับ จนกว่านักเรียนที่จะเข้าไปที่ในห้องเรียน ในส่วนห้องเรียนนั้น โรงเรียนก็ได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนโดยแบ่งเป็นม.ต้น เป็นนักเรียนกลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มที่สอง กลุ่มที่หนึ่งนั้นนักเรียนเลขที่หนึ่งถึงยี่สิบสอง กลุ่มที่สองนั้นก็จะเป็นนักเรียน ยี่สิบสอง ถึงสี่สิบห้า ส่วนม.ปลายนั้นจะเป็นเลขคู่และเลขคี่นะครับ ซึ่งนี้ ทางวิชาการได้ดำเนินการเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้มีการเช็ดถูทำความสะอาดโดยน้ำยาฆ่าเชื้อตลอดเวลานะครับ เพราะฉะนั้นส่วนช่วงกลางวัน ในขณะที่เข้าไปในโรงอาหารนั้นเนี่ยทางโรงเรียนก็จะมีมาตรการเกี่ยวกับการดูแลเด็ก ก็คือโต๊ะหนึ่งเนี่ยให้นั่งได้สี่คนนะครับ คือมี ข้างละสอง สองคน อันนี้ก็เป็นมาตรการที่ให้มีความเชื่อมั่นว่า ให้ผู้ปกครองมีความเชื่อมั่นถึงโรงเรียนว่าโรงเรียนนั้นได้มีมาตรการในการที่จะป้องกันลูกหลานของท่าน และลูกหลานของเรานั้นให้ให้มีสุขภาพที่ปลอดจากเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับในส่วนนี้ และส่วนห้องน้ำและตึกทุกตึกนั้นก็จะมีในเรื่องของการที่จะ มีเจลนะที่จะขึ้นตึกทุกที่นะครับแล้วก็วางไว้ตลอด ในส่วนของบุคลากรข้างนอก นะของประชาชนที่มาติดต่อทางราชการนั้นเนี่ยก็จะมีมาตรการเกี่ยวกับเรื่องของ ในเรื่องของการจะต้องใส่แมสทุกคน แล้วก็จะต้องมีการล้าง ล้างมือทุกครั้งตรงตรงตรงหน้าโรงเรียนนะครับในส่วนนี้ แล้วก็นักเรียนและบุคลากรนั้นก็จะมีการเช็คในเรื่องของ เอ่อ คิว อาร์ Code หรือไม่ก็ลงชื่อในการที่จะเข้ามาในโรงเรียนนะครับ อันนี้ก็เป็นมาตรการหนึ่งที่ทางโรงเรียนดำเนินการนะครับ เพื่อให้สอดคล้องกันในเรื่องของ กระทรวงนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ แล้วก็สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมเขต สิบแปด นะโดยท่าน ท่านผอ.เขต นายสมศักดิ์ทองเนียมนะครับที่ได้ประชุมผู้บริหารนะครับ อันนี้ก็ขอขอบคุณทางท่านผอ.เขตนะที่ได้ให้ข้อคิดอะไรต่างๆ เพื่อป้องกันในเรื่องของ การระบาดของโควิดนะครับของเขต สิบแปด ของเรานะทางโรงเรียนศรีราชาก็สนองนโยบายทั้งทางของเขต สิบแปด สพม สิบแปด แล้วก็ทางของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเข้มข้นนะครับ เราก็เชื่อว่าโรงเรียนศรีราชานั้นจะผ่านพ้นในเรื่องของโรคระบาดโควิด สิบเก้า ได้อย่างแน่นอนครับ ขอให้ทางในเรื่องของทางผู้ปกครองของนักเรียนก็ดีนะมีความเชื่อมั่นในบุคลากรของเรานะโรงเรียนทำทุกอย่างเพื่อให้โรงเรียนมีความปลอดภัยนะแล้วก็ มีการเรียนอย่างมีความสุขนะครับ อันนี้ก็ขอให้มั่นใจว่าเราจะเดินไปพร้อมกันนะครับ มีสู่ไทยชนะนะครับไปพร้อมๆกันนะครับ ทุกๆคนมีความปลอดภัยขอบคุณครับ